บรรยากาศหลังจบการแข่งขันนะครับ ก็ Ronnie กำลังแจกลายเซ็นอยู่ครับ Ronnie อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ Ronnie กำลังแจกลายเซ็นอยู่ครับแจกแหลกเลย นี่ครับแจกแหลกเลย ก็วันนี้ถือว่าคนเยอะกว่าวันปกติเมื่อวานเยอะพอสมควรครับ สแตนบูนี่ก็กลับแล้วครับผม เนี่ยครับโอ้โหแจกลายเซ็นมหาศาลครับ เดี๋ยวทุกคนไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว Ronnie จะ พอแจกฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งทีครับเพื่อแจกใหม่ นี่ครับคนวุ่นวายมากเลย ไล Ronnie แจกลายเซ็นครับ ทั้งหมดแข่งไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ถามยามยามบอกอยู่ฝั่งนู้นถามคนในนั้นบอกอยู่ฝั่งนู้น แกก็ไม่เคยรู้เรื่องคน แจ็ค มากับวีมากับเพื่อน ไปดูพี่แจ็คก่อน
โหวุ่นวายจริงๆครับคนเยอะมากคนเยอะมาก จะมีการ์ดอยู่กับ Ronnie ตลอดครับการ์ดจะเสื้อสีสะท้อนนะครับ อ้าวพี่แจ็คไม่มีคนดูเลย อ่าย้ายฝั่งแล้วครับ Ronnie ไปแจกอีกฝั่งหนึ่งแล้วอืมมาแล้ว แล้วเดี๋ยว Ronnie ก็เดินมาทางนี้ ครับครับครับ Ronnie เดินมาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่ส่งรายชื่อให้ครับ
นี่ครับ ถึงนี้ อ๋อนี่ไปขอกันหลังเวทีแล้ว อ่านี่นักกีฬาไทยก็มาขอเหมือนกันครับ ไม่ต้องห่วงฮะ Ronnie แจกเต็มที่ฮะ แล้วก็ ท่านคำนวณวิทย์ก็ โอ้ให้เซ็นแหลก เยอะเหมือนกันครับ นักกีฬากำลังมาแย่งขอลายเซ็น Ronnie กัน ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ